ช่วงนี้เป็นเรียกว่าช่วงเตือนใจ เดี๋ยวนี้สังคมนี่ก็เกิดเรื่องราววุ่นวายมากมายมีผู้รู้ นะผู้ตื่นแต่ว่ารู้ผิดแล้วก็ตื่นผิดนะอยู่มากมายได้เอาคำสอนพระพุทธเจ้าดัดแปลงให้ชอบใจแล้วก็พิจารณา อันส่วนบางคนที่เขามีใจน้อมไปเขาก็เอาไปปฏิบัตินี่พากันตกนรกมากมายเลย นะธรรมะตอนใดคำสอนตอนใดให้โยมพิจารณาถ้าไม่ตรงตามพระไตรปิฎกไม่ตรงตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านทำมาแล้วเราก็อย่าเผลอตัวอย่าเผลอใจอย่าหลงไป พระเองก็ดีพระสงฆ์นะอย่าไปกล่าวเฉพาะคนที่เขาทำผิดเดี๋ยวจะไปล่วงเอาคนที่เขาดีก็ไม่ได้ญาติโยมก็เหมือนกัน นะบางทีบางครั้งนะหลงตัวหลงตนมาตั้งมั่นเป็นอาจารย์เขาได้มันก็พิเศษพิเศษก็สอนใหญ่ผิดผิดถูกถูกก็เอา นะเพราะว่าอะไรรู้ไหมถ้าอาจารย์ปฏิบัติให้ถึงแล้วเอาสิ่งที่รู้มาสอนมันก็น่าจะพอไปได้ แต่ว่าบางคนใช้อาศัยอ่านแล้วตีความหมายเอาแล้วก็เอามาสอนอันนี้ก็ผิดพลาดไม่ยึดเอาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เกิดการจาบจ้วงล่วงเกินนะ ได้รับข่าวมาก็รู้สึกว่าอนาจใจแม้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทำเพื่อสังคมมากมาย นะโดยเฉพาะพระคุณหลวงพ่อครูนปริสุทธโธในวัดบ้านไร่สมัยก่อนนี่ใครไม่รู้จักนี่ก็ถือว่าแย่ใครไม่รู้จักบ้างจ้ามีไหม ใครไม่รู้จักหลวงพ่อคูณบ้างรู้ไหม ท่านสร้างคุณงามความดีสร้างประโยชน์ให้กับบ้านเมืองไม่ต่ำกว่า 6,000 ล้านบาททั้งสร้างโรงเรียนสร้างวิหารลานเจดีย์สร้างผู้สร้างคน นะถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อทำนุบำรุงประเทศชาตินะมากมายมหาศาลคนก็ยังไปกล่าวไปหาท่านนะ ด้วยการที่ว่าพระในพระศาสนาเนี่ยเขาไม่เอาเวทมนต์คาถาอาคมอะไรนี่นะ การทำอย่างนี้เนี่ยมันเป็นความเห็นผิดนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเราทุกคนนี่ที่ผ่านมาที่ท่านสร้างบารมีนี่ท่านเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง อาราธนาพระรัตนตรัยมาก็เนี้เมื่อคนในสังคมเขายังมีความต้องการแล้วก็เอาเป็นที่พึ่งของจิตใจ นะก็ต้องทำเพื่อเอาเป็นที่พึ่งให้ญาติโยมนั้นมีใจน้อมลงมาในพระรัตนตรัยหากไม่ทำอย่างนั้นคนพอพระไม่เป็นที่พึ่งญาติโยมก็ไม่เข้าวัดญาติโยมก็ไม่ทำบุญแล้ว พอญาติโยมไม่เข้าวัดญาติโยมไม่ทำบุญก็ไม่รู้จะเอาธรรมะข้อไหนไปให้ โอ้ยจนจะตายมาพระก็ไม่ช่วยอะไรเลยบอกให้นั่งกรรมฐานอย่างเดียว โอ้ยป่วยจะตายเข้ามาพระไม่ช่วยอะไรบอกให้นั่งกรรมฐานอย่างเดียว นะโอ้ยบ้านจะแตกสลายจะขาดหมดแล้วก็เข้ามาก็พระไม่ได้ช่วยอะไรก็ให้นั่งกรรมฐานไป ไอ้คนเราถ้าใจมันไม่ทุกข์ก็นั่งกรรมฐานมันก็นั่งได้อยู่แต่ไอ้ใจทุกข์ถ้าของมันยังไม่บรรเทาให้นั่งไปเท่าไหร่มันก็นั่งฟุ้งซ่านไปเท่านั้น แต่ว่าการที่ท่านทำวัตถุมงคลก็เป็นการรัตนาบารมีพระรัตนตรัยให้พวกเรามีใจระลึกถึง มีข้อห้ามด้วยศีลมีข้อปฏิบัติ ด้วยคำสอนพระพุทธเจ้าพระคาถาทั้งบทตั้งทุกบทตั้งนะโมสามจบน้อมนมัสการพระพุทธเจ้าทั้งอดีตอนาคตและปัจจุบัน นะขอพระองค์มาทรงเป็นกำลังใจให้กับเราก้าวผ่านไป พระคาถาแต่ละบทก็อ้างอิงเอาบทพุทธคุณ นะของความดีของพระพุทธเจ้าบางที่ภาวนาว่าอรหังก็แปลว่าผู้หมดกิเลสภาวนาว่าพุทโธก็แปลว่ารู้ตื่นเบิกบาน บางคนก็ให้ภาวนาว่าอรหังพุทโธนะโมพุทธยะนะโมพุทธยะก็พระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ที่ทรง ตรัสรู้มาแล้วเป็นองค์ที่สี่ปัจจุบันและองค์หน้าก็คือพระศรีอริยเมตไตรเป็นองค์ที่ห้าจึงเรียกรวมว่าพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ นะก็เป็นนะโมพุทธายะอย่างนี้นะก็เป็นที่ระลึกถึงคุณงามความดีนะของพระพุทธเจ้าทั้งนั้นนะก็ให้เป็นที่พึ่งนะเวลาเรามีเรื่องทุกข์กายทุกข์ใจก็ไป นะท่านก็เป็นที่พึ่งให้เรานะทีนี้ก็มานั่งนึก ว่าคนที่พูดเนี่ย ยังทำคุณงามความดีไม่เท่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เลยนะ ก็เอาเป็นเรื่องทุกข์ใจเข้ามานะแล้วก็วิจารณ์เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนก็ถือว่าวิจารณ์พระได้เป็นคนเก่ง นะแต่ก็ดีเหมือนกันเก่งในเรื่องการตกอบายภูมินะพวกเราทุกคนที่มีใจในพระศาสนาอย่าไปวิจารณ์เลย พระท่านทำดีหรือไม่ทำดีเนี่ยมันก็เรื่องของท่านไป นะไม่ใช่ว่าเราวิจารณ์ไม่ได้นะโยมท่านก็ตกนรกของท่านเองนั่นแหละก็ทำไม่ดีจะไปเรียกร้องอะไรแล้ว นะพระพุทธเจ้าท่านก็ตัดไว้อยู่แล้วนะ โยมกับพระรับกรรมห่างกันต้อง101พระทำบุญบาทหนึ่งโยมทำบุญบาทพระได้100เท่าโยมได้เท่าหนึ่ง พระทำกรรมหนึ่งกรรมโยมทำกรรมหนึ่งกรรมนะโยมก็ได้กรรมเดียวพระก็ได้เท่าไหร่ ก็100กรรมนั่นแหละนะโยมนะถ้าโยมตกอยู่ขุมต้นพระก็ลงไปอีก100ขุมข้างล่างสมมุติเฉยๆนะเพราะว่านรกมันมีไม่ถึง100ขุม ถ้ารวมบริวารก็ถึงเหมือนกันเกือบนะเพราะขุมหลักก็7ขุมอเวจีแล้วก็โลกันก็ โลกันนี่ก็ไม่ถือว่าเป็นนรกนะขอโทษเขาไม่ถือเป็นขุมเลยนะ เพราะว่าก็ถือว่าพรหมโลกมนุษยโลกนะพรหมโลกมนุษยโลกแล้วก็ นะ นรกกภูมิเนี่ยอย่างงี้เป็นเหมือนกับเป็นวงกลมใน3วงนะ แล้วก็มันจะพอวงกลมเนี่ยนะทั้ง3วงมาเจอกันมันก็จะมีหลุมตรงกลาง นะก็เรียกโลกันมหานรกอันนี้เขาคนอกตัญญู ไม่รู้คุณชาติศาสนาพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะบิดามารดา ถ้าลงขุมนี้ไปแล้วนี่ฝ่าจะได้เกิดนี่มันหายากนะ ในนั้นเต็มไปด้วยความมืดนะทั้งหมดนะไม่มีความสว่างจะสว่างอย่างเดียวเมื่อพระพุทธเจ้าประสูติขึ้นมานะหรือตรัสรู้นะก็มีแสงแวบหนึ่งให้ได้เห็นเพื่อโมทนาบุญแต่ฝ่าจะได้ขึ้นมาก็ลำบากยากเย็นนะ เขาเรียกกรรมของคนอกตัญญูไม่รู้คุณนะบิดามารดาพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระมหากษัตริย์ทั้งหลาย นะ แปลว่าส่วนมากก็จะไปลงกันจมอยู่ที่อเวจีมหานรกนะเวจีมหานรกก็เป็นที่สะสมของคนที่ ทำอนันตริยกรรม ฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ทำพระพุทธเจ้าห่อพระโลหิต นะ ยุยงส่งให้แตกแยกนะแล้วก็อาจินกรรมที่ทำบ่อยๆหนักเกินไปอันนี้ก็ไม่แน่เหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องของสงฆ์นี่ลำบากนะ เขาถึงมีการให้สร้างพระชำระหนี้สงฆ์กันอยู่บ่อยๆนะ ต่อมาก็มีบอกว่า พระวัดวัดหนึ่งควรมีพระพุทธรูปสักองค์เดียวก็พอเขาบอกนะ เราสร้างพระเป็นพุทธบูชาเป็นนุสติเวลาเราไปไหนเราเห็นพระพุทธเจ้าเราก็ชื่นใจ อยู่กับบ้านเราบูชาพระนั่งหน้าโต๊ะหมู่บูชาพระมองพระพุทธรูปก็ชื่นใจ นะทีนี้ไอ้คนที่เขาไม่สร้างเขาก็พูดได้ นะ แต่ว่าพวกเรานี่มีความตั้งใจโดยเฉพาะในสายปฏิปทาของหลวงพ่อคุณหลวงพ่อเรานี่เราสร้างเพื่อเป็นพุทธบูชาด้วยชำระหนี้สงฆ์ที่เคยมีมาด้วย นะเพราะว่ากรรมหนี้สงฆ์นี่มันทำให้ตกอเวจีเนี่ย ตกนรกเนี่ยเพราะว่าใครเคยพลาดพลั้งไปแล้วก็เราสร้างพระชำระหนี้สงฆ์ ถวายไว้ในพระศาสนาหนึ่งองค์นี่กรรมบรรเทาไปเลยนะ พอสร้างเสร็จนี่ทรงอารมณ์เท่าพระโสดาบันตายเมื่อไหร่ตกนรกไม่ได้ เพียงแต่ว่าอย่าไปทำกรรมเพิ่มก็แล้วกันนะเท่านั้นเองแต่ถ้าเราดำรงตนเป็นพระโสดาบันด้วยตัวเราเองอย่างนั้นปิดอบายภูมิถาวร นรกนี่เป็นของน่ากลัวเพราะว่าอายุยืนยาวมากนะที่ยกตัวอย่างไปครั้งที่แล้วเรามองว่า9 ล้านปีบนโลกมนุษย์ก็เป็น1วันในขุมต้นนะ ในขุมต้นถ้าลงถึงอเวจีก็ไม่รู้คูณเท่าไหร่หนักหนาสาหัสนะฝ่าจะได้เกิดเป็นคนมาได้ฟังธรรมนี่ หมดสิทธิ์เลยแล้วเป็นคนก็อายุแสนสั้นไม่เกิน100 ปีตายหมดเลย ถ้าใครยังดำรงชีวิตผิดใช้ชีวิตเศร้า นะนั่งเป็นทุกข์กับคนนั้นคนนี้นะนั่งคอยโรบอยากได้นู่นได้นี่มาบำรุงบำเรอชีวิตตัวเอง อันที่มันเกินบุญเราไปก็เกิดความทุกข์ทรมานทางจิตใจ เดี๋ยวเวลาจากไปก็ลำบากนะ ไปนั่งห่วงของอยู่ก็ต้องเป็นเปรตเฝ้าของเฝ้าลูกเฝ้าสามีเฝ้าภรรยานี่มีเยอะ บางคนนี่ลักรถ ลักไม่ใช่ลักขโมยนะ รักแล้วกันเอากระดกลิ้นหน่อยเดี๋ยวผิด ตายไปก็เป็นเปรตเฝ้ารถที่เขาเอาไปขายก็ต้องไปตามไปกับเขานั่นนะ นโยมนะเขาจะไปไหนก็ตามไปกับเขานั่นนะถือว่ารถเป็นของเรานี่อย่าไปทำอย่างนั้นนะโยมนะถึงคราวตายอย่าไปห่วงไปหาอะไรก็ลำบาก นะเดี๋ยวนี้ก็ ที่พูดว่าคำสอนมีผิดพลาดเยอะโยมก็ระมัดระวังกันหน่อยก็แล้วกันนะเดี๋ยวนี้ก็พูดเอาสนุกเอาความมันของเขาแหละนะโดยเฉพาะหลายๆคนที่ศึกษาบางคนเขาศึกษาดีมากนะโยมนะ แต่ว่าเขาตีความหมายพระไตรปิฎกตามความชอบใจของเขา ไม่ตีเผื่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านมีกุศโลบายมีอุบายธรรม นะให้พวกเราเข้าถึงคุณงามความดี โยมรู้ไหมว่านักรบทหารที่ไปรบเนี่ย ตามชายแดนสมัยก่อนเนี่ยนะก็พกวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทำให้ไป ก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะต่อสู้เพื่อบ้านเมืองถึงวันนี้ได้ หลายคนตายในสนามรบก็ยังไม่ตกนรกหมกไหม นะเว้นไว้แต่ว่าบางคนที่เขาไม่ได้นึกถึงพระ เพราะอะไรรู้ไหมพระคุณหลวงพ่อท่านเคยบอกว่า เวลาพระท่านมอบพระเครื่องก็ดีวัตถุมงคลก็ดีตะกรุดก็ดี ก่อนที่เราจะไปรบนี่นักรบเนี่ยแม้กับพวกเราจะออกจากบ้านมาใช่ไหมยกพระขึ้นอาราธนา ตั้งนะโมสามจบว่าไตรสรณาคมระลึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้าเป็นประธานครูบาอาจารย์ผู้ประสาทวิชาเป็นที่สุด ขอให้ข้าพเจ้าแคล้วคลาดปลอดภัยไปรบในสนามรบก็ขอให้ได้กลับบ้านพบลูกพบเมียพบพ่อพบแม่เดินทางก็ขอให้ปลอดภัยอย่างนี้ พระคุณหลวงพ่อเราสอนมาอย่างนี้บางคนเขาตายตามสนามรบเขายังไปเกิดบนสวรรค์ได้เพราะว่าใจเขานึกถึงพระตั้งแต่ก่อนออกไป เนี่ยคุณงามความดีอย่างนี้ คนบางจำพวกเขาไม่ได้พูด ก็โจมตีว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทำเครื่องรางของขลังนี่เป็นเดรัจฉานวิชาคำว่าเดรัจฉานวิชานี่เป็นวิชาทำให้เดือดร้อนนะทำให้ตกต่ำทำให้ย่ำแย่เขาทำเพื่อทำลายมีไสยศาสตร์เป็นต้น แต่ว่าในเรื่องของพุทธศาสตร์ทำเพื่อส่งเสริมกำลังใจ ให้พวกเรามีกำลังใจในการสร้างคุณงามความดีปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองปกป้องตัวเองปกป้องครอบครัว ทำใจเราให้อยู่กับพระรัตนตรัยเวลาปฏิบัติคุณงามความดีเจริญพระกรรมฐาน บารมีพระก็คุ้มครองเรานะ เนี่ยบางครูบาอาจารย์ท่านถึงบอกว่าทำกรรมฐานนี่เอาพระใส่ในมือหลับตานึกถึงพระพุทธเจ้าอย่างน้อยเราครึ่งหนึ่งพระครึ่งหนึ่งจิตก็แจ่มใสใจก็เบิกบานกรรมฐานก็ก้าวหน้าได้ เพราะว่าพลังบารมีที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์รัตนาบารมีพระรัตนตรัยไว้เนี่ย เป็นพลังที่เป็นมหาศาลอยู่ในองค์พระพุทธปฏิมากรก็ดีวัตถุมงคลก็ดี เพราะเรารับเข้ามาแล้วเราก็ปฏิบัติไปด้วยนี่คุณงามความดีมันก็เกิดขึ้นมาก ถ้าเราทำได้นี่ความดีก็รักษาเรา